สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายจากมุมฟักหอมสดๆจากสวนหลังบ้านค่ะมื้อนี้แกงไส้ซี่โครงหมูนะคะ เครื่องแกงมีพริกหอมแดงตะไคร้ตำรวมกันค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้าผงชูรสและผงปรุงรสค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้าผงชูรสและผงปรุงรสค่ะบัดที่นี่ก็สิมาคั่วให้หมูสุกไปประมาณ55เอ้ย60อุ้ย70%ค่ะบัดที่นี่ก็สิมาเติมน้ำค่ะ เติมน้ำนะคะ ตุ๋นให้ซี่โครงหมูของเราเปื่อยดีค่ะพอซี่โครงหมูเริ่มเปื่อยนะคะ เจ้ยก็สิมาใส่วุ้นเส้นค่ะ วันนี้ใช้วุ้นเส้นต้นสนสูตรไม่ฟอกสีเป็นสีธรรมชาติจากถั่วเขียวค่ะ ใส่ไป2ห่อเลยค่ะ ส่วนตัวเจ้ยใส่แบบแห้งๆแบบว่าบ่ต้องแช่น้ำค่ะ ใส่วุ้นเส้นใส่ฟักหอมนะคะ ต้มให้วุ้นเส้นกับฟักหอมสุกดีค่ะ สุกพร้อมกันเลยค่ะพี่น้องบัดที่นี่ก็สิมาใส่ผักอีตู้ต้นหอมแล้วก็ผักซีลาวแล้วก็ใส่ลูกโดดไปนิดนึงเพิ่มสีสันอันสวยงามค่ะ ขั้นตอนนี้ก็หอมเตะดังทวนทวนจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ามาซดนำเจ้ย
แกงซี่โครงหมูใส่วุ้นเส้นใส่ผักหอมผักรวมจ้าพี่น้อง กินวุ้นเส้นแทนข้าวกันไปเลยค่ะ ซี่โครงหมูซี่โครงหมู เปื่อยดีดีค่ะพี่น้อง อมหวด <laughs> เลิศ รสชาติของฝักหอมเอา เป่าเป่าเป่า หอมหอมนึบนึบค่ะ หอมนึบนับแซ่บ วุ้นเส้นต้นสนนี่ก็เหนียวนุ่มค่ะ นี่ สาวเส้นกันเลย ช่วงนี้อากาศหนาวๆพี่น้อง จัดตามเจ้ยเลยเด้อค่ะ ซดน้ำโกโก้ไม่แห้งไงอยู่ <coughs> ผักนี่สิมีอัน ต้นหอมผักซี่ลาวผักอีตูค่ะ เอา ผักนี่ก็ม้วนไปวุ้นเส้นนี่ก็ม้วนไปค่ะ เปื่อยพอดีพอดี เลิศ จังหวัดอื่นๆอากาศหนาวไหมคะ หนาวเพื่อน จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลนะคะ ทางนี้หนาวตอนเช้าสวยๆมากนี่ค่ะ <coughs> ปกติค่ะค่ำๆตอนค่ำก็จะหนาวอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนกลางวันก็โอเคอยู่ อากาศเย็นสบายค่ะ ฟักหอมปลูกเอง หมุนจุลุนจุลุน